โอ้โห เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ มีนักโทษชาวเกาหลีนะ เขาไลฟ์สดได้ในคุกไทย ทำได้ยังไง และเขาเป็นนักโทษนะไม่ใช่นักท่องเที่ยว ทางราชทัณฑ์นี่ก็รีบแจ้งเลยหลังจากที่ทางสื่อเกาหลีเขาสงสัยนะว่าทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอในคุกไทยเนี่ยทำไมถึงทำกันได้ มันเป็นเพราะอะไรเงินหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่ว่าเกาหลีคนนั้นเขาบอกว่าแค่จ่ายเงินก็จบ ง่ายไหม งามไส้เลยครับราชทัณฑ์ไทย โดยที่สื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขารายงานว่าขณะนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก หลังจากมีผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้ถูกจับกุมตัวในประเทศไทย ไลฟ์สดทั้งตอนที่อยู่บนรถคุมขังแล้วก็ขณะที่ยังอยู่ในเรือนจำด้วย โดยระบุว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ก็คือปปส.นั่นแหละของไทย ได้จับกุมชายเกาหลีคนหนึ่ง ซึ่งอายุประมาณ สี่สิบ ปีที่โรงแรมแห่งหนึ่งได้ เราจะไม่บอกชื่อโรงแรมแต่ว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในข้อหาลักลอบยาเสพติดจากประเทศไทยส่งไปเกาหลีใต้เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานี้ โดยที่ซ่อนยาไอซ์ไว้ในกล่องกาแฟและถุงถั่ว ซ่อนไว้ในผลิตภัณฑ์ของกิน จะได้หยิบกินง่ายๆ ในขณะที่ทางการเกาหลีเขายืนยันว่ายาไอซ์ที่ถูกส่งมาจากไทยถูกซุกไว้ในกล่องกาแฟและถุงถั่ว และได้มีการจับกุมตัวบุคคลที่คาดว่าเป็นผู้รับยาไอซ์ดังกล่าวไว้แล้ว โดยมีการออกหมายจับชายผู้ต้องสงสัยนามสมมติว่านายเอ ก็คือชาวเกาหลีคนนี้แหละ ที่เชื่อว่าเป็นผู้ส่งยาไอซ์ดังกล่าว แต่พบว่านายเอนี่ได้หลบหนีมายังประเทศไทย ซึ่งทางการเกาหลีได้ขอความร่วมมือจากปปส.ให้ตามตัวนายเอ จนกระทั่งสามารถตามจับกุมได้ในที่สุด นอกเรื่องนิดนึงนะที่ว่าชาวเกาหลีเขาชอบกล่าวหาว่าคนไทยเนี่ยชอบนำยาเสพติดเข้ามาในประเทศเขานี่ เป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าคนในประเทศเขาเองนั่นแหละที่ส่งเข้าไป อามาต่อที่ข่าวนะอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าระหว่างที่ถูกจับกุมตัว นายเอชาวเกาหลีเนี่ยแหละยังสามารถไลฟ์สดผ่านทาง YouTube ได้แบบสบายๆเลย ทั้งตอนที่อยู่บนรถที่ควบคุมตัวและตอนที่อยู่ภายในห้องขัง โดยไม่ได้สนใจเลยว่าตัวเองกำลังโดนจับอยู่ โอ้โห แล้วไลฟ์ลง YouTube นะครับ คนดูเพียบทีนี้ เหมือนว่าเขาไม่ได้สนใจเลยว่าตัวเองนี่กำลังถูกจับกุมตัวอยู่ ซึ่งมีรายงานว่าตอนที่นายเอหนีมาอยู่ที่ไทยเนี่ย ได้ทำช่อง YouTube และเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่รวยที่สุดในไทยด้วย โอ้โห เอาละสิ คนเกาหลีหนีคดีมาประเทศไทยแล้วตั้งชื่อช่อง YouTube ตัวเองว่าเป็นผู้ที่รวยที่สุดในประเทศไทย ไหวไหมเนี่ย โดยขณะที่โดนตำรวจไทยจับกุมตัวเนี่ยครับนายเอก็ยังไลฟ์บอกกับผู้ชมว่าตัวเองนะถูกตัดสินให้เข้าไปอยู่ในเรือนจำและขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเพราะว่าตนจะมีความกล้าหาญมากขึ้น <laughs> เฮ้ย นี่ไม่ได้มีความสำนึกผิดอะไรเลยทั้งสิ้นและยังมีการขอกำลังใจ น่าสนใจนะว่ามีคนไปให้กำลังใจเขาไหมถ้ามีให้นี่โอ้โหเป็นผู้ชมเป็น เอฟ ซี ประเภทไหนเนี่ย ทั้งนี้นะครับสำนักข่าวอิสรานี่เขา ได้รายงานว่าระหว่างที่ถูกนำตัวไปเรือนจำนะนายเอยังได้ไลฟ์สดแสดงให้เห็นถึงวิวทะเลแสนงามด้านนอกด้วย และบอกว่าจากจะหนีออกจากเรือนจำเพราะว่าทะเลที่สวยของพัทยา ยังบอกให้ผู้ชมกดติดตามอีกแล้วก็กดไลค์ให้กับทางช่องด้วย นอกจากนี้ยังมีการไลฟ์ขณะที่อยู่ในเรือนจำของไทยอีกด้วยนะบอกว่าจะมีการพูดคุยกับนักโทษคนอื่นๆที่อยู่ในห้องขังด้วยกันประมาณว่า จะ โชว์วิถีชีวิตของคนในคุกแบบนี้หรือเปล่า เริ่มที่จะเลอะเทอะแล้วครับทำไมราชทัณฑ์ไทยถึงปล่อยให้ทำแบบนี้ได้ ทีนี้นายเอชาวเกาหลีนั่นแหละยังบอกด้วยว่าเรือนจำไทยไม่ได้มีอิสระนะแต่ว่าเรือนจำต่างประเทศมีอิสระมากกว่าเล็กน้อย เราก็เลยต้องจ่ายเงินเพื่อมันประมาณว่าเพิ่มอิสระ ผมไปไปมาๆในคุกด้วยโทรศัพท์ผมให้เงินกับพวกคุณมากพอที่นี่ไม่มีใครที่นี่ที่ไม่ได้รับเงินจากฉันดังนั้นตำรวจจึงแย่งโทรศัพท์ของฉันไปไม่ได้ ชัดเจนเลยครับว่าจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ในเรือนจำถ้าจะบอกว่าไม่จริงเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงถือโทรศัพท์ไลฟ์สดเดินไปเดินมาได้แบบนี้ ทั้งนี้นอกเหนือจากคดียาเสพติดแล้วก็ยังมีรายงานว่านายเอเนี่ยมีประวัติอาชญากรรมอื่นๆอีกเช่น นายหน้าการค้าประเวณีการดำเนินเว็บไซต์ส่งเสริมการค้าประเวณี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเขาถูกหมายหัวจากตำรวจสากลด้วยข้อหาว่า หาเงินหลายสิบล้านวอนจากฟิลิปปินส์โดยการเปิดเว็บไซต์ที่ ประมาณว่าส่งเสริมการค้ามนุษย์ครับ หลังจากนั้นนายเอเนี่ยก็เลยถูกส่งกลับเกาหลีใต้และได้รับการปล่อยตัวหลังจากที่ถูกคุมขังแล้วก็มาไทยนี่แหละ เป็นไงครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับชาวเกาหลีคนนี้แล้วก็คุกของไทย ทีนี้หลายๆคนเขาก็โยงไปถึงเรื่องอื่นเลยว่าเฮ้ยขนาดคนเกาหลีนะมาติดคุกในไทยแล้วแบบว่า ยังได้รับอิสระขนาดนี้แค่จ่ายเงินอ้าวแล้วทีนี้คนรวยๆในไทยที่ติดคุกล่ะจะสบายขนาดไหน มันไม่ได้การแล้วแบบนี้คนกระทำความผิดแค่มีตังก็ไปอยู่หรูอยู่สบายในคุกได้แล้ว มีหลายความเห็นครับอาคนแรกเขาก็บอกมาอีกว่าเศร้าใจตำรวจและราชการไทยซื้อได้ด้วยเงิน แต่ว่ามันก็จริงนะต้องยอมรับความจริงวงการราชการไทยเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละมีทุกที่เลย คนต่อมาบอกว่าปลดอธิบดีกรมราชทัณฑ์ทันทีด่วน มีความเห็นมาตอบกลับครับเขาบอกว่า กรมราชทัณฑ์ที่นี่นะน่ากลัวกว่าหน่วยงานอื่นอีกเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ปิดคนภายนอกไม่ค่อยได้รับรู้ข่าวสารภายในนี้หรอกสื่อก็ไม่สามารถเข้าไปทำข่าวได้ คนต่อมาบอกว่าปลดได้ไงเขาตั้งมาเพื่อที่จะช่วยทักษิณแล้วก็ใส่อิโมจิหัวเราะนะ ไม่แน่ใจ คนต่อมาบอกเฮ้ยในคลิปมันไม่ใช่ในเรือนจำคุกเลยนะมันอยู่ในห้องขังโรงพักเฉยๆยังไม่ได้ขึ้นศาลตัดสินเลยเรือนจำไม่มีข้อมูลหรอกต้องตัดสินก่อนแล้วค่อยส่งไปที่เรือนจำคนต่อมาที่เขามาตอบกลับเขาบอกว่าการที่กรมราชทัณฑ์เข้ามาเฉลยว่ามันไม่มีเรื่องแบบนี้จริงๆมันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมในคลิปมันน่าจะเป็นห้องขังในสอนอนะโดนจับขังสอนอรอศาลตัดสินให้ไปอยู่เรือนจำมันถึงได้ไลฟ์สดได้ไงอ่าก็มีหลายคนนะครับเขามาแสดงความคิดเห็นว่ามันยังไม่ถึงขั้นในคุกในราชทัณฑ์อะไรเลยนี่คือที่สอนอเฉยๆมันถึงได้ไลฟ์สดอะไรแบบนี้ได้แต่ทีนี้ก็น่าสงสัยว่าแล้วทำไมชาวเกาหลีคนนั้นถึงบอกว่าที่นี่จ่ายตังก็สามารถเป็นอิสระแล้วแล้วก็พูดเหมือนกับว่าอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วยังจะมีการทำสารคดีนักโทษคดีต่างๆอะไรที่อยู่ในคุกแบบนี้ด้วยมันก็น่าสงสัยว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นตกลงว่าคุกนี่คุกไหนกันแน่หลายๆคนเขาก็เชื่อว่าเป็นคุกของทางราชทัณฑ์จริงๆทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าขนาดพม่าจ่ายตังค์ยังได้นอนที่ดีๆเลยโรงพักที่เคยเป็นข่าวนะในสมุทรสาครความเห็นคนต่อมาน่าสนใจนะเขาบอกว่ามันก็บอกมาแล้วว่าเงินน่ะมันซื้อได้ทุกอย่างโดนจับแจ้งข้อกล่าวหาแต่ก็ไม่ได้แน่ใจว่าจะโดนเข้าคุกหรือเปล่าจะให้คิดว่าอย่างไรอีกหมายความว่าเงินทำให้เขารอดได้ที่มันเป็นข่าวดังเนี่ยเพราะว่าทางสื่อเกาหลีใต้เขาทำข่าวเรื่องนี้อยู่นะคือเขาสงสัยว่าเอ๊ะกรมราชทัณฑ์ไทยนี่ยังไงกันนะทำไมถึงให้อิสระนักโทษได้ขนาดนี้คนต่อมาเขาแสดงความเห็นว่าเมื่อวานเนี้ยเห็นคลิปคนจีนในคุกเขมรปาร์ตี้กันในเขมรนะวันนี้เกาหลีในคุกไทยกรมราชทัณฑ์พวกคุณเล่นอะไรกันอยู่ที่จริงเขาหยาบกว่านี้หน่อยนะตัดคำหยาบออกหน่อยนึง